ข้อดีของ WATTANA เลยนะฮะคือหนึ่งมีสต็อกสำหรับพร้อม support พี่เลยดูที่คุณภาพงานแล้วก็เออโอเคชอบจากถ้าเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่นที่พี่เคยใช้อยู่หลายๆแบรนด์ คือข้อดีของ WATTANA เลยนะฮะคือหนึ่งมีสต็อกสำหรับพร้อม support พี่เลยแล้วก็ พี่ดูจากงานแล้วก็ ไม่ต่างจากแบรนด์ญี่ปุ่นที่พี่เคยใช้อยู่นะฮะ เรื่องเงื่อนไขการชำระเงินครับ WATTANA support เงื่อนไขตามที่พี่ต้องการนะฮะได้ดีมากครับผม ดูที่คุณภาพงานแล้วก็โอเคชอบจากถ้าเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่นที่พี่เคยใช้อยู่หลายๆแบรนด์นะครับฮะก็เป็นครั้งแรกที่เราลองลองมาหันใช้รถที่ที่ไม่ใช่แบรนด์ญี่ปุ่นครับก็ประทับใจครับนะฮะ